บ้านพักครู ทำไมคะ ที่นี่นอกจากทะเลก็ไม่มีอะไรแล้วนี่คะ ที่นี่ยังมีนักเรียนของพ่อ ถ้าพ่อไปจากที่นี่ก็จะไม่มีครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับเด็กๆแล้ว เมื่อก่อนพ่อเป็นถึงนักธุรกิจที่มีทุกอย่างเลยนะ พ่อยอมใช้ชีวิตเป็นครูสอนหนังสือแบบนี้เหรอคะ พ่อคงจะแก่แล้ว ตอนนี้พ่อชอบที่จะได้สอนความรู้ให้กับเด็กๆมากกว่า แต่ว่า ไหนๆก็มากันแล้ว ลูกๆก็อยู่เที่ยวอีกสักพักแล้วค่อยกลับแล้วกันนะ พ่อก็อยากจะเล่นกับนาเดียด้วย พ่อเหนื่อยแล้วไปนอนก่อนนะ ฉันอุตส่าห์หาพ่อเจอแล้ว แต่ว่าท่านไม่ยอมกลับไปอยู่กับฉัน ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีวิธี ทำยังไงเหรอ ความลับเนี่ย อะไรของนายทำลับๆล่อๆ3 วันต่อมา ครูดครูด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แมคโคร พวกนี้ไม่ทำอะไร พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับรองประธานหลี ยูซีนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันเป็นคนให้หมอนั่นมาเอง นายจะทำอะไรอีกเนี่ย ก็รื้อโรงเรียนทิ้งไง ฮะ รื้อโรงเรียน นายกินยาไม่เขย่าขวดหรือเปล่า ก็เธออยากพาพ่อกลับไปอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันรื้อโรงเรียนทิ้งเขาก็จะสอนหนังสือไม่ได้แล้วไง เซอร์ไพรส์ไหม ขอฉันบีบคอให้ตายทีเถอะนะ ปัญญาอ่อน ถึงฉันอยากให้พ่อกลับไปอยู่ด้วยกัน แต่ฉันก็ไม่มีทางรื้อโรงเรียนหรอกนะยะ เอ้ย ต่อต้านความรุนแรง <laughs> พอเธออาเกนเลิกแกล้งอย่างนั้นได้แล้ว แกล้งอะไรกันคะทำไมพ่อถึงเรียกเขาว่าอาเกนคะ อาเกนจะสร้างโรงเรียนใหม่ต่างหาก พ่อสนิทกับเขาขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ใช่แล้วบอสเอาทีมก่อสร้างที่ดีที่สุดของเมืองเอมาเลยนะ และสนับสนุนงบก่อสร้างแบบไม่จำกัดด้วยครับ นอกจากนี้ก็จะสร้างบ้านพักครูใหม่และรับสมัครครูใหม่ด้วยค่าตอบแทนสูงด้วย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ก็ไม่มีอะไร พ่อของเราชอบสอนหนังสือ ฉันก็แค่อยากให้ท่านได้สอนอย่างมีความสุขก็เท่านั้น ปอกโอย อะไรคือพ่อของเรากลายเป็นพ่อนาย ก็บอกแล้วว่าเซอร์ไพรส์เธอเข้าใจไหมเนี่ย กล้าหลอกฉันเหรอเนี่ย <laughs> เพียงไม่นานตึกเรียนก็เริ่มสร้างใหม่ นักเรียนและครูถูกย้ายทำกิจกรรมต่างๆที่หอพักชั่วคราว 6 เดือนต่อมาโรงเรียนก็สร้างเสร็จ SL Group รับสมัครครูใหม่ด้วยค่าตอบแทนที่สูง และหลี่เชิงเซียนก็สอนหนังสือต่อด้วยความสบายใจ AT Group คริสตัลหลี่ก็กลับมาทำงานตามปกติ คุณเป็นใครทำไมมานั่งอยู่ที่ของฉัน ฉันเอง คุณมู่นี่เป็นห้องทำงานของฉันกรุณาออกไปด้วยค่ะ เห็นว่าเธอไปอ่าวเสียงสุยกับอาเกนกันตามลำพังเหรอ เขารู้ได้ยังไง ที่แท้คุณก็เป็นคนฟ้องเองเหรอ คริสตัลลีเธอเก่งจริงๆเลยนะ เรื่องหลอกคนแบบเนี้ยรู้จักอายบ้างไหม มีประธานที่จะปดีเฮอร์แลนด์อยู่แล้วยังจะไปยุ่งกับอาเกนอีก ลูกชายคุณต่างหากที่ตือบอกว่าจะไปกับฉันให้ได้ เธอเป็นแค่รองประธานของ AT Group แต่กล้าคุยกับฉันด้วยน้ำเสียงแบบนี้เหรอ ยูซีไออาร์ไล่คริสตัลลีออกไป คุณคิดจะไล่ก็ไล่ได้เหรอ คุณเป็นใครมาจากไหน ดูท่าเธอจะไม่รู้เรื่องเลยนะ ยูซีบอกเธอทีสิ คุณมู่เป็นประธานกรรมการของ SL Group AT Group ก็เป็นของ SL Group ครับ ดังนั้นคุณก็รู้ จะไล่ฉันออกก็ได้ แต่คุณต้องให้เหตุผลที่เหมาะสมกับฉัน ได้ฉันจะบอกเหตุผลให้เธอรู้เอง อย่าดึงฉัน ปล่อยนะ เกิดอะไรขึ้นก็เป็นประธานกรรมการของ SL Group นี่นะ นั่นคุณแม่ของประธานไม่ใช่เหรอ มาช่วยกันดูสิ รองประธานหลีให้ท่าลูกชายฉันยังแทรกแซงความรู้สึกของประธานอาเกนกับคู่มั่นสมควรไล่ออกไหม จะพูดแบบนี้ก็ช่วยเอาหลักฐานมาด้วย ฉันไงหลักฐาน เดิมทีประธานอาเกนจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับฉัน แต่ว่าเขายกเลิกนัดกับฉันเพราะผู้หญิงคนนี้ เขาจงใจชวนประธานอาเกนออกไปเที่ยวเลี้ยงพักห้องเดียวกันด้วย เฮียงแกะละครน้ำเน่าเลย ไม่อยากจะเชื่อ รองประธานหลีไม่ธรรมดานี่เนาะมีหน้าละจู่ๆถึงได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธาน อย่าพูดบ้าๆหุบปากเลยนะเยป้า ไม่พูดก็ไม่มีใครว่าจะเป็นใบ้ ฟุบ หุบปากกล้ารังแกโมย่าต่อหน้าฉัน แกยังเห็นหัวฉันอยู่ไหม โถ่เว้ย พอได้ละ กลับไปทำงานของตัวเองไม่งั้นฉันไล่ทุกคนออก ฟิวฟิวฟิว อยู่สิพารองประธานหลีไปซื้อเสื้อผ้าไหม แม่มีอะไรก็เข้าไปคุยในออฟฟิศผม ออฟฟิศเซียเกน ฉันบอกตอนไหนว่าจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งทำไมฉันไม่รู้เรื่อง พวกเราก็จะแต่งงานกันอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องหาเวลาไปถ่ายพรีเวดดิ้งสักวัน ฉันหมายความว่าจะหลอกทุกคน มีความหมายหรือไง แกจะดุโมย่าทำไม ก็เป็นคู่หมั้นของแกนะ แกทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไง แม่ก็ควรจะรู้จักพอประมาณเหมือนกัน แม่มาสร้างความวุ่นวายในบริษัทแบบนี้ ไม่เพียงแต่จะกลายเป็นตัวตลกของทุกคน มันยังทำลายภาพพจน์ของประธานกรรมการของแม่ด้วย ฉันรู้ตัวดีว่าทำอะไรอยู่ แกหาเวลาไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วเลือกวันแต่งงานเลยนะ ผมไม่ถ่ายครับ ว่าไงนะ ผมไม่มีใจให้โมย่าแล้วผมจะถอนมัน ไม่ ฉันไม่เอาไม่นะ ทำไมแกถึงทำร้ายจิตใจโมย่าแบบนี้ ถอนมันเถอะ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดกับทุกคน ไม่นะถ้าหนูต้องเสียอาเกนไปช่วยหนูตายเองจะดีสักกว่าอย่าคิดสั้นนะโมย่า แม่อย่าสนใจเธอเลยโมย่าแค่กำลังแสดงละคร แสดงละครเหรอแล้วแบบนี้ล่ะยังไงแสดงละครอีกไหม แม่ อย่าทำแบบนี้นะครับ เรียกหมอมาไม่อยากเป็นอะไรนะครับผมผิดเอง ฉันไม่ต้องการความเป็นห่วงของแกแค่นี้ไม่ตายหรอก ฉันไปโรงพยาบาลเองได้พวกแกไปเลือกชุดแต่งงานเดี๋ยวนี้ แต่ว่า อาเกนนี่ฉันพูดรอบสอง เฮ้ย เข้าใจแล้วครับ ความวุ่นวายของตอนเช้าทำให้คริสตัลหลีต้องทำงานล่วงเวลาจนดึก เฮ้ยอะไรของวันนี้นะเอ๊ะเซียเกน เสร็จงานแล้วเหรอใช่กำลังจะกลับบ้าน ก่อนกลับช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนสิ เกิดอะไรขึ้นเหมือนเขาจะอารมณ์ไม่ดีเอามากๆเลย เราเดินเล่นกันตั้งนานแล้วนะนายเป็นอะไรกันแน่ พรุ่งนี้ฉันจะไปเลือกชุดแต่งงาน และอีกไม่นานคงจะแต่งงาน ทำไมเหรอ ไม่ทำไมฉันก็จนปัญญา เซียเกนฉันมองนายผิดไป นายนะไม่ใช่ผู้ชาย กลางดึกคริสตัลหลีจากมาเพียงลำพังด้วยความเสียใจ เซียเกนสารเลวให้คนหลอกลวง ในเมื่อไม่ได้คิดจะเลือกฉันทำไมต้องมาให้ฉันเจออีกทำไมต้องให้ความหวังฉัน ปีนปีนคริสตัลหลีไม่เคยกลัวฟ้ากลัวดินทำไมถึงได้สะบักสะบอมขนาดนี้ เอ๊ะ โอดิน โรงแรม ลูโอดินพาคริสตัลหลีที่แทบขาดใจมาพักที่โรงแรม ขอโทษนะโอดินแต่ฉันยังไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้น ไม่เป็นไรฉันรู้หมดแล้ว นายดูได้ยังไง ดูนี่สิ ชุดแต่งงานซีดี ชุดแต่งงานซีดีร้านชุดแต่งงานระดับโลกหรือว่า เธอจะยอมให้ผู้หญิงใจคอดุร้ายแบบนั้นเป็นเจ้าสาวของพ่อของนาเดียเหรอ ไม่ฉันไม่ยอมหรอก ดังนั้นเพื่อการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้เธอต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีคริสตัล นิ่งจะหนีอีกนะไอ้ปีศาจหัวแดง ผมฉันเป็นสีแดงตามธรรมชาตินะ อย่าไปเชื่อมันทุกคนมาช่วยจัดการปีศาจหัวแดงเร็ว หยุดนะ พี่ยายมาดูนี่สิยายโง่เนี่ยมันขี่ม้ามาด้วยแฮะ หุบปากแกตัวได้ฉันว่านางฟ้าตั้งหากยะ ยายโง่ถ้าเธอเข้ามายุ่งพวกฉันจะจัดการเธอด้วยนะ กัดพวกมันเลยห้องห้องห้อง น่ากลัวจังเลยอย่ากัดฉันนะช่วยด้วย เธอเป็นนางฟ้าเหรอเธอจะชื่ออะไรเหรอฉันชื่อกริตัลหลี สารเลวคริสตันฉันรักเธอ แต่ฉันรู้ว่าคนที่เธอรักนะไม่ใช่ฉัน ประธานซื้อกิจการของชุดแต่งงานซีดีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีมากพรุ่งนี้ฉันอยากจะทำยังไงก็คงไม่มีปัญหาแล้ว นี่คือความคืบหน้าของเรื่องที่คุณให้ฉันสืบค่ะ นาฬิกาอันนั้นเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ที่เอาไว้บอกตำแหน่งของสมบัติมูลค่าหลายล้าน แผนที่ขุมทรัพย์เลย ฉันรู้เป้าหมายที่แท้จริงของเฮอร์ลาแล้ว ชุดแต่งงานซีดี อาแกนชุดนี้สวยไหม ธรรมดาเปลี่ยน โอเค แล้วชุดนี้ล่ะ ชุดนี้ประดับด้วยเพชร 999 เม็ด คุณโมย่าสวมชุดนี้แล้วยืนข้างคุณดูราวกับคู่รักที่ฟ้าลิขิตสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ ไม่พูดก็ไม่มีใครหาว่าเธอเป็นใบ้หรอ พวกเธอขายชุดแต่งงานหรือเครื่องประดับกันแน่ คิดว่าเศษเพชรแค่นี้ฉันไม่มีปัญญาซื้อเหรอ นั่นสิเห็นพวกฉันเป็นยาจกหรือไง ไปเอาชุดที่ดีที่สุดที่ดีไซเนอร์ปีเตอร์ตัดเย็บเองกับมือ 99 วันมา ชุดนั้นไม่ได้ค่ะ ทำไมจะไม่ได้คิดว่าพวกฉันซื้อไม่ไหวเหรอ เธอซื้อไหวอยู่แล้ว แต่เธอใส่ชุดนั้นแล้วไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอ หมอนี่มาทำอะไร หมายความยังไงลูโอดิน กลิ่นแรงบนตัวเธอแรงมากเลยนะ ไม่คู่ควรกับชุดแต่งงานสำหรับนางฟ้าแบบนั้นหรอก ไหนว่ายังไงนะ สำหรับฉันมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่คู่ควรกับชุดนั้น อย่างนั้น คุณโมย่าถ้าคุณใส่ชุดนี้ดีไซเนอร์ปีเตอร์คงตายตามไม่หลับแน่ ก็แล้วแต่เธอจะพูดเถอะ แต่ขอเชิญเธอมางานแต่งงานของฉันกับอาเกนด้วยนะ ของใจแล้วอย่างเซียเกน ฉันยกให้ไม่ต้องขอบคุณหรอก หีแก อย่ามาแตะต้องฉัน สกปรก เอาไว้ อาเกนพวกเขาร่วมหัวกันรังแกฉันคริสตัลลีเธอมาทำอะไรที่นี่ นายโง่หรือเปล่า มาร้านแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ทำอะไรได้อีกล่ะ ว่าไงเนี่ย เอาล่ะเธอถ่ายพรีเวดดิ้งกับนางฟ้าของฉันแล้วพวกนายกลับไปเถอะ แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน ร้านนี้เป็นของฉัน นายว่าฉันมีสิทธิ์หรือเปล่าล่ะ ร้านเราถูกลูกรุบซื้อกิจการไปแล้วค่ะ ถ้าพวกนายยังไม่ออกไปอีก ฉันจะเรียกรปภ.นาย พวกแกจงใจใช่ไหม ใครกลัวพวกแกฉันจะเรียกคนมาจัดการ ฟุบ พอมากับฉัน คุณโมย่ารอเดี๋ยวค่ะ ฉันให้นะผมจะช่วยกลบกลิ่นร้านในตัวเธอได้บ้าง <laughs> ดอกยิปโซ ฉันแพ้ดอกยิปโซ ง่าย